วงแหวนแห่งไฟ
ครับ
Ring of Fire ที่ก็ดูเต็มไปด้วยความเสี่ยงและก็ความร้อนแรงของการเคลื่อนไหวอยู่ด้านล่างนะคะอาจารย์คะ
ครับ ครับ
ห้าปีนี้ สิบ ปีนี้ ทศวรรษนี้เนี่ยมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์คะ
สิบ อันดับแผ่นดินไหวที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่มนุษย์เคยเจอ เก้า เหตุการณ์แรกเกิดจาก Ring of Fire คุณกีตาร์คิดว่า Ring of Fire อนาคตจะเป็นยังไงครับ เหมือนเดิม เขาคือ Godfather โอ้วงแหวนแห่งไฟ ภูเขาไฟเยอะจัง ใช่ สี่ร้อยห้าสิบสอง ลูกอะไรเงี้ย มันมากกว่าจำนวนวันในหนึ่งปีอีกนะ คุณกีตาร์
ค่ะ
ถูกไหม เอาง่ายๆ
ใช่ค่ะ
สลับกันขึ้นคนละวันอ่ะ มันก็จะครบทุกวันแล้วนะ อืม ภูเขาไฟฝั่งแปซิฟิกอ่ะ เป็นภูเขาไฟสายที่ทำให้ภัยพิบัติเกิดขึ้นได้จริงๆ เพราะมันเป็นภูเขาไฟให้เถ้า ซึ่งเวลาปะทุมาเขาสร้างภัยพิบัติประชาชนเสียชีวิตได้ถ้าไม่รู้ทัน
เราต้องกลัวไหม เราต้องกังวลหรือเปล่า ต้องระวังไหม จุดวงแหวนแห่งไฟ ทีนี้จุดที่เป็นจุดเชื่อมต่อนะคะที่มีการพูดถึงมากๆนะคะนอกจากเคสที่เป็นอาจจะเป็นเคสประวัติศาสตร์ของโลกเคสหนึ่งที่เราเฝ้าจับตาที่นันไกที่อาจารย์ให้ความรู้เราแล้วเนี่ยก็คือพื้นที่ที่เรียกว่าพื้นที่วงแหวนแห่งไฟ
ครับ ครับ
Ring of Fire ที่ก็ดูเต็มไปด้วยความเสี่ยงและก็ความร้อนแรงของการเคลื่อนไหวอยู่ด้านล่างนะคะอาจารย์คะ
ครับ ครับ
พื้นที่วงแหวนแห่งไฟเนี่ยในช่วงระยะเวลา ห้าปีนี้ สิบ ปีนี้ ทศวรรษนี้เนี่ยมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์คะ
อุ้ย เสี่ยงมากไหมเหรอ เกิดอยู่แล้ว ต้องเกิดอยู่แล้ว อย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นครับ แผ่นแปซิฟิกเป็นแผ่นที่ใหญ่ที่สุดในโลก แผ่นแปซิฟิกวิ่งเร็วที่สุดในโลก
ค่ะ
แผ่นแปซิฟิกวิ่งชนขอบทั้งฝั่งอเมริกาเหนือทั้งฝั่งเอเชีย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการกระทบกระทั่งกันอ่ะค่อนข้างจะรุนแรงเมื่อเทียบกับพื้นที่อื่นๆของ ของโลกนะครับ ภูเขาไฟก็เยอะสุด จริงๆโลก
ค่ะ
โลกแสดงออกมาเป็นเหตุเป็นผลมากเลยนะ เพราะแผ่นแปซิฟิกวิ่งเร็ว เพราะแผ่นแปซิฟิกตัวใหญ่ ภูเขาไฟที่อยู่ตามขอบแปซิฟิกเลยเยอะที่สุดในโลก
ค่ะ
จนเราเรียกเขาว่าจนเชิดชูเขาว่าโอ้วงแหวนแห่งไฟ ภูเขาไฟเยอะจัง ใช่ สี่ร้อยห้าสิบสอง ลูกอะไรเงี้ย ซึ่งขนาด สี่ร้อยห้าสิบสอง ลูกอ่ะ มันมากกว่าจำนวนวันในหนึ่งปีอีกนะ คุณกีตาร์
ค่ะ
ถูกไหม เอาง่ายๆ
ใช่ค่ะ
สลับกันขึ้นคนละวันอ่ะ มันก็จะครบทุกวันแล้วนะ ให้เขาเกิดมั่งเถอะ อย่างน้อยๆ การเกิดภูเขาไฟอ่ะ มันก็ช่วยผ่อนคลายความร้อนภายในโลกนะครับ แล้วก็อ่ะ เคลียร์เนาะ ในส่วนของภูเขาไฟผมจะบอกว่า อืม ภูเขาไฟฝั่งแปซิฟิกอ่ะเป็นภูเขาไฟสายที่ทำให้ภัยพิบัติเกิดขึ้นได้จริงๆ เพราะมันเป็นภูเขาไฟให้เถ้า ภูเขาไฟที่ให้ลาวาไม่น่ากลัวเลยนะ จัดทัวร์จัดทริปทัวร์เที่ยวได้เลย ฮาวายเขาก็ทำกันใช่
ค่ะ
ช่วงไหนมี ฮัลโหลช่วงนี้ลาวาจะไหลที่ฮาวายนะจะจัดทริปทัวร์ใครจะไปเที่ยวบ้างไปดูได้
ทัวร์ดูลาวา
ใช่เขาไปดูกัน
ค่ะ
เพราะไม่มีไม่มีความน่ากลัวในมิติของภัยแต่ภูเขาไฟรอบแปซิฟิกอ่ะเป็นภูเขาไฟที่ไม่ได้ให้ลาวา เป็นให้เถ้า ซึ่งเวลาปะทุมาเขาสร้างภัยพิบัติอาจจะทำให้อ่าประชาชนเสียชีวิตได้ถ้าไม่รู้ทัน แต่ยังมีข้อแอบดีอยู่อย่างหนึ่งคือ ตัวละครภูเขาไฟหรือภัยพิบัติภูเขาไฟอ่ะ ถ้าเป็นลิเกก็เป็นลิเกลีลา อืมอยู่หลังฉากนาน
ค่ะ
จะออกแล้วนะ พร้อมหรือยังจะออกแล้ว อ่าเดี๋ยวจะออกเดี๋ยวจะออกถามว่าทำไมเป็นแบบนี้โอ้ยกว่าจะออกนะแผ่นดินไหวเกิดเป็นพันอะ เซนเฮเลนก่อนจะปะทุอ่ะหนึ่งเดือนเกิดแผ่นดินไหวขนาดหนึ่งสองสาม เป็นพันเหตุการณ์ ไม่หนีก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วไม่รู้ตัวก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วก๊าซก็แบบฟุ้งจนเหม็นน่ะ ไม่ได้กลัวภูเขาไฟหรอก แต่ว่าเหม็นก๊าซไปดีกว่าอะไรเงี้ยใช่เพราะภูเขาไฟทุกลูกทั่วโลกเป็นแบบนั้นไม่ใช่แบบมาไม่รู้ตัว
ค่ะ
ในแง่ของมาไม่รู้ตัวแผ่นดินไหวน่ากลัวกว่าเยอะภูเขาไฟเนี่ยโอ้ยรู้ตัว ลำแล้วลำอีกอยู่หลังฉากกว่าจะออกมาใช่
ดังนั้นคือถ้าเป็นจุด Ring of Fire นะคะ
ครับ
เราต้องกลัวไหมเราต้องกังวลหรือเปล่านะคะที่ได้เห็น
เราหมายถึง
นักลงทุนช่วงหลังๆนะคะหรือว่าคือผู้คนที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเดี๋ยวช่วงนี้เราอาจจะอย่าง Mid Earth ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยแชร์ข้อมูลเรื่องของความเป็นไปของโลกยิ่งเรารู้ความเป็นไปของโลกมากยิ่งขึ้นเรายิ่งอาจจะกังวลใจก็ได้ว่ามันมีจุดเสี่ยงอยู่ที่นั่นมีจุดเสี่ยงอยู่ที่นี่นะคะสิ่งที่น่ากลัวกว่าวิกฤตเศรษฐกิจบางคนบอกว่าคือวิกฤตภัยธรรมชาติเพราะถ้ามาแล้วเนี่ยบางทีก็ล้างไพ่
ใช่
บางจุดอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ ต้องกลัวไหมต้องระวังไหมจุดวงแหวนแห่งไฟค่ะ
หมายถึง ประเทศไหนพื้นที่ไหนเอาเป็นว่าประเทศไทยเนี่ย
ใช่
สุดจะไม่เกี่ยวเลย ใช่ ประเทศไทยเนี่ยไม่มีความเกี่ยว เลยทั้งในมิติของแผ่นดินไหวหรือแรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวเอาเป็นว่าเกิดแผ่นดินไหวเอาใหญ่สุดๆเลยก็ได้ จาก Ring of Fire รอบมหาสมุทรแปซิฟิก แรงสั่นสะเทือนก็ไม่ถึงบ้านเราสึนามิก็ไม่ถึงบ้านเรา ใช่
แต่คือถ้าคนที่อยู่ในประเทศเหล่านั้นและถามว่าจุดตรงนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงหรือเปล่าที่จะเกิดเหตุขึ้นเนี่ยมันมีแน่นอน
โอ้ยมีอยู่แล้วครับมีแน่นอนจริงๆเขามีทุกเดือนด้วยซ้ำ ห้าหกห้าหกอะไรเงี้ยใช่
แต่จะกลายเป็นภัยพิบัติใหญ่ที่ที่โลกจะต้องจารึกหรือว่าจะต้องเผชิญผลกระทบไม่ว่าจะตรงหรืออ้อมเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์ตรง Ring of Fire ค่ะ
โอ้ย เป็นไปได้สูงครับผมให้ข้อมูลคุณกีตาร์ก้อนหนึ่ง สิบอันดับแผ่นดินไหวที่ใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์ที่มนุษย์เคยเจอ เก้าเหตุการณ์แรกอันดับหนึ่งถึงอันดับเก้าเกิดจาก Ring of Fire อันดับสิบมีอันดับเดียวเกิดที่หิมาลัยตรงตีนเขาหิมาลัย คุณกีตาร์คิดว่า Ring of Fire อนาคตจะเป็นยังไงครับ เหมือนเดิม เขาคือถ้าในมิติของภัยพิบัติทั้งภูเขาไฟและแผ่นดินไหว เขาคือ Godfather ใช่ แต่ประชาชนโดยรอบเขาก็ไม่เดือดร้อนนะเขาอยู่อย่าง อย่างเข้าใจและมีความสุข
สิ่งนี้สำคัญมากๆนะคะอยากให้อาจารย์ทิ้งท้ายกับเรานะคะว่าเราควรที่จะทำความเข้าใจกับโลกยังไงเราเห็นโลกที่อาจจะเปลี่ยนแปลงมากในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางคนก็อาจจะเพิ่งเคยเห็นในช่วงชีวิตนี้ที่เกิดแผ่นดินไหวแบบนี้นะคะแล้วก็ยังไปได้ยินข่าวว่าแผ่นดินไหวจะใหญ่ที่ญี่ปุ่นอีกนะคะภัยพิบัติต่างๆนานาเราก็อาจจะเผชิญมันถี่มากขึ้นแม้ว่ามันจะเกิดตามวงรอบของธรรมชาติก็ตามนะคะควรที่จะรับรู้หรือว่าตั้งรับกับโลกณปัจจุบันนี้ยังไงคะแล้วก็ภัยพิบัติของโลกด้วย
จริงๆผมย้อนกลับไปต้นบทสัมภาษณ์ที่เราสัมภาษณ์กันครับคุณกีตาร์ผมก็ยังยืนยันว่าโดยภาพรวมยกเว้นฝนในปีสองปีนี้โดยภาพรวมโลกเรายังเหมือนเดิม ยังเหมือนเมื่อสิบปียี่สิบปีสามสิบปีตอนที่เราเด็กๆเหมือนเดิมนะครับถามว่าตอนนี้ภัยพิบัติมันดูเหมือนเยอะขึ้นมันอะไรเงี้ยก็เพราะเราอาจจะขยายตัวหรือเราอาจจะเผลอไปอยู่ใกล้เขามากขึ้น ก็ได้นะครับมันเลยทำให้ดูเหมือนว่าเราเจ็บช้ำจากภัยพิบัติ แต่ยังยืนยันว่าโลกยังเหมือนเดิมคราวนี้แล้วเราจะอยู่ยังไงให้ เราอยู่กับภัยได้อย่างโอเค เราควรมีความรู้ครับมีความรู้ทั้งในแง่ภูมิศาสตร์และธรณีวิทยา ธรณีวิทยาจะช่วยให้เราเข้าใจนิสัยของภัย น้ำมีนิสัยน้ำท่วมยังไงมีนิสัยภูเขาไฟปะทุยังไงที่ผมโม้ไปเมื่อกี้เพราะผมรู้นิสัยภูเขาไฟรู้นิสัยแผ่นดินไหวธรณีวิทยาองค์ความรู้เนี่ยช่วยได้ และอีกความรู้หนึ่งที่สำคัญคือความรู้ภูมิศาสตร์ ตกลงเราอยู่ที่อวัยวะส่วนไหนของโลกเนี่ย เราอยู่ในอวัยวะที่เราเรียกว่าที่ราบน้ำท่วมถึงหรือเปล่าเราอยู่ที่บริเวณรูรั่วของภูเขาหรือเปล่าเราอยู่ใกล้รอยเลื่อนหรือเปล่าภูมิศาสตร์จะช่วยพวกนี้แล้วพอเรามีแค่ ความรู้สองอันเนี้ย จะทำให้เราสามารถวางตัวอยู่บนโลกได้อย่างเหมาะสม โดยที่เราได้ใช้ประโยชน์จากโลกแต่เราจะไม่เจ็บช้ำเพราะโลก
ภูมิศาสตร์ในช่วงที่ผ่านมานะคะเราก็เห็นว่าเป็นเรื่องของเอ่อการวิเคราะห์สภาพของธรรมชาติช่วงหลังๆที่เราเห็นเนี่ยคือเรื่องของมนุษย์ที่ไปมีความขัดแย้งกันนะคะแล้วก็มีการใช้คำว่าภูมิรัฐศาสตร์นะคะ
ครับ
มันเชื่อมโยงกันยังไงคะอาจารย์สันติเกี่ยวไหมความขัดแย้งของมนุษย์สิ่งที่เป็นปรากฏการณ์การปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ที่เป็นผลมาจากธรรมชาติหรือภูมิศาสตร์
ถ้าผมมองจริงๆคือมันก็มีแค่บางเคสที่ผมนึกได้นะครับส่วนใหญ่ก็คือเป็นเรื่องของ ภูมิประเทศที่ควบคุมการกระจายตัวและการกระจุกตัวของกลุ่มคนนี่แหละนะครับมีอะไรบ้างที่ภูมิศาสตร์หรือว่าภูมิประเทศเป็นตัวควบคุมที่ผมนึกได้หนึ่ง ทำไม ชาวโรฮิงญากับชาวพม่าถึงไม่กลมกลืนกันสักที เพราะมีเทือกเขาอารากันกั้น การจะไปมาหาสู่การที่จะได้รู้จักมักคุ้นรู้จักนิสัยกันค่อนข้างจะยากทำให้การเมิร์จค่อนข้างยากนะครับทำไม การเดินทางไปพม่าระหว่างเรากับ กับพม่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากแล้วมันมีช่องในการเดินทางแค่นิดเดียวแค่ไม่กี่ช่อง ไอเนี้ยก็ถูกควบคุมด้วยลักษณะของภูมิศาสตร์และธรณีวิทยาเหมือนกันจริงๆอ่ะ ถ้าบ้านเราไม่มีรอยเลื่อนอ่ะเราจะกับพม่าจะไม่รู้จักกันเลยนะ เราจะข้ามถนนธงชัยมายังไงอ่ะ
ค่ะ
ยากมากนะครับแต่เพราะรอยแตกหรือว่ารอยเลื่อนเนี่ยที่ทำให้เป็นร่องเขาหรือว่าเป็นทางเดินให้เรากับพม่าได้ไปมาหาสู่กันหรือแม้กระทั่งในกรณีของ อย่างกรณีปัจจุบันนี้อย่างเรากับกัมพูชาอย่างเงี้ย ภูมิประเทศก็ เป็นตัวควบคุมไม่รู้จะทางตรงหรือทางอ้อมแหละ ในแง่ของ กลุ่มของประเทศของเราไม่ในส่วนของกัมพูชากับประเทศไทย ตัวเทือกเขาพนมดงรักนะก็เป็นตัวควบคุมลักษณะของ อ่าความสัมพันธ์ของเราเหมือนกันครับผม
แต่นั้นคือแต่ว่าคือมันก็ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับ การบริหารจัดการของมนุษย์ใช่ไหมคะหมายถึงว่าคือธรรมชาติเขาก็อยู่อย่างนั้นแหละนะคะแต่คือมนุษย์จะมีความสัมพันธ์ที่ดีหรือว่ามนุษย์จะมีความขัดแย้งจะเกิดสงครามหรือว่าจะมีเหตุที่ปะทะไม่ลงรอยกันเนี่ยอันนั้นอยู่ที่มนุษย์ไม่ได้อยู่ที่ลักษณะทางธรรมชาติ
อ๋อใช่ครับจริงๆมีมีอันหนึ่งที่ ผมเพิ่งนึกได้แล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าเราตรงไปตรงมาตามลักษณะภูมิศาสตร์แล้วก็ลักษณะภูมิประเทศเราจะไม่มีข้อขัดแย้งกันเลย ถ้าเรามีเกณฑ์เดียวกันว่าเราจะแบ่งอย่างในกรณีของการแบ่งขอบเขตหรือว่าปักปันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราตรงไปตรงมาเกี่ยวกับเรื่องของลักษณะภูมิประเทศอะ เพราะมันคือหลักวิทยาศาสตร์อะ มันก็จะมีอยู่เรื่องเดียวมันจะมีหลักเดียวมันจะมีอยู่ความจริงเดียวดังนั้นอ่ะถ้ามีเราเรายึดหลักตรงกัน เราจะแค่ชิดกันเราจะไม่ เหลื่อมกันหรือก้าวล้ำกันครับผม